การทำงานวิจัยสักชิ้น แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือสำคัญที่สุด สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ให้บริการ Electronic Books และ Electronic Journals จากสำนักพิมพ์ชั้นนำทั่วโลก และมีเครื่องมือช่วยวิเคราะห์แนวโน้มงานวิจัย จากฐานข้อมูล Citation Database รวมถึงฐานข้อมูลวิทยานิพนธ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ คุณสามารถเข้าถึงแหล่งทรัพยากรออนไลน์ได้ง่าย ผ่านหน้าเว็บไซต์สำนักหอสมุด ค้นหาและดาวน์โหลดได้สะดวกจากทุกที่ทุกเวลา หากต้องการยืมหนังสือฉบับพิมพ์ ก็ทำได้หลายวิธี 1. มายืมหนังสือด้วยตนเองที่ห้องสมุดแบบ contactless ลดการสัมผัส 2. หากไม่สะดวกมารับตัวเล่มหนังสือในเวลาเปิดทำการ สามารถยืมหนังสือทางออนไลน์ และมารับหนังสือได้ที่ตู้ล็อกเกอร์ ณ ลานอเนกประสงค์ของสำนักหอสมุด 3. ใช้บริการ Service Delivery จัดส่งหนังสือให้ถึงห้องสมุดของคณะ 4. ยืมหนังสือทางออนไลน์ และรอรับหนังสือที่บ้านทางไปรษณีย์ 5. หรือแม้แต่จะยืมหนังสือจากห้องสมุดมหาวิทยาลัยอื่น ๆ ที่อยู่ในความร่วมมือกับบริการ Interlibrary Loan ซึ่งยืมได้ทั้งตัวเล่ม และขอสำเนาส่งให้ทางอีเมล เราอยากให้คุณอ่านและใช้หนังสือได้อย่างเต็มที่ หากยังต้องการใช้หนังสือต่อ ก็สามารถ renew หรือต่ออายุการยืมหนังสือด้วยตนเอง แบบไม่จำกัดจำนวนครั้ง หรือจนกว่าจะมีคนมาจองใช้ต่อ เมื่อได้แหล่งข้อมูลที่ต้องการแล้ว การจัดเก็บข้อมูลให้เป็นระเบียบ ง่ายต่อการเรียกใช้ก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เพราะสำนักหอสมุดมีโปรแกรมสำหรับจัดการบรรณานุกรม โดยจัดเก็บรายการในรูปแบบของฐานข้อมูล ที่สามารถสืบค้น แก้ไข เปลี่ยนแปลงรายการบรรณานุกรมอย่างมืออาชีพ หากต้องการตรวจสอบ plagiarism ความซ้ำของบทความก็สามารถทำได้ง่าย ผ่านโปรแกรม Turnitin ใช้เวลาไม่นาน แต่เพิ่มความมั่นใจให้กับเราก่อนส่งผลงานไปตีพิมพ์ได้ค่ะ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องของการค้นหาข้อมูล และการใช้งานเครื่องมือประกอบการทำวิจัยต่างๆ เพราะสำนักหอสมุดมีบริการอบรมหลักสูตรการสืบค้นข้อมูลแบบเจาะลึกเฉพาะสาขา การหาหัวข้อวิจัย การเขียนอ้างอิงด้วยโปรแกรม EndNote รวมถึงวิธีการใช้เครื่องมือสนับสนุนการวิจัยต่างๆ ตลอดทั้งปี เลือกเข้าอบรมตามเวลาที่คุณสะดวกได้เลยค่ะ หรือเข้าศึกษาข้อมูลด้วยตนเองได้ที่ YouTube Channel ของสำนักหอสมุด แต่หากต้องการปรึกษาบรรณารักษ์ก็ทำได้ง่ายยิ่งขึ้น ผ่านช่องทางออนไลน์ Support ทั้งผ่านระบบถามตอบที่หน้าเว็บไซต์ Facebook Messenger และ Line Official Account หรือนัดหมายเวลาเพื่อรับคำปรึกษาผ่านระบบประชุมออนไลน์ที่คุณสะดวก สามารถนัดหมายเวลาผ่านทางช่องทางออนไลน์ของเราได้เลยค่ะ หรือแวะมาหาเราได้ที่โต๊ะตอบคำถามและช่วยค้นคว้า ตั้งอยู่ที่ชั้น 1 อาคารช่วงเกษตรศิลปการ บรรณารักษ์พร้อมให้บริการตลอดเวลาทำการค่ะ และเรายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการอื่น ๆ พร้อมให้บริการ นึกถึงแหล่งเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุด นึกถึงสำนักหอสมุด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์